กรุณาไปพบญาติที่ร้าน S&P ค่ะ
อุ้ยผ้าไหม
คุณพิภาพรกรุณาไปพบญาติที่ร้าน
ผ้าไหม
S&P ค่ะ
สไตล์ใหม่ๆเนาะค่ะเนาะผ้าไหมศรีสะเกษ งามงามเนาะค่ะนี่ จ้ะ มาชมผ้าไหม แบบใหม่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ มาจากศรีสะเกษเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเฮาทั้งศรีสะเกษเพิ่นนำมาขาย เปิดบูธอยู่เมืองทองธานีนี่ล่ะจ้ะ อุ้ยงามคักพุ่นน่ะจ้ะ ลายใหม่ๆเนาะค่ะเนาะ งามค่ะงามพุ่นน่ะ แต่ละผืนเนาะค่ะ เป็นผ้าเป็นชิ้นบ่คุณพี่ ผ้าเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะเอาไปตัดไปมื้อนี้วันสุดท้ายล่ะหัวก็ฮู้หัวก็ได้มาเนาะค่ะเนาะ คันมาแต่แรกๆคือสิดีเนาะมันได้ประชาสัมพันธ์ไปจักหน่อยก็ยังดี นี่ค่ะสวยสวยนี่ค่ะ ลวดลายสวยงามเนาะค่ะเนาะอุ้ยผู้น้อยๆใส่ คือสิงามคัก ก็มีหลากหลายสไตล์เนาะค่ะเนาะของศรีสะเกษก็มีหลายร้านเนาะค่ะเพิ่นมาออกบูธ นี่จ้ะ อยู่เมืองทองธานีนี่จ้ะ อุ้ยงามค่ะ นั่นแหละจ้ะ เพิ่นจัดร้านได้งามนำเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขออนุญาตคุณพี่เพิ่น อุ้ยผืนนี่ก็งามแม่จ๋า งามงามเนาะค่ะ ลายงามเนาะค่ะ นี่ล่ะจ้ะแต่ละผืน นี่ค่ะ น่าซื้อน่าจับจองเนาะค่ะ เพิ่นมาเปิดบูธอยู่เมืองทองธานีอิมแพคนี่ล่ะค่ะ แต่ว่า เป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ ยายมาเห็นก็เลยขออนุญาตเพิ่น ถ่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผู้น้อยๆเพียวๆคืออยู่ในหุ่นนี่ล่ะจ้ะ สิใส่งามเนาะค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะผ้าไหม ไหมทอมือบ่คุณพี่ งานทอมือค่ะเนี่ย สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะสองผืนนี่ค่ะ สองผืนนี่ก็สวยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ใส่หุ่นไว้เนาะค่ะ นี่จ้ะ แต่ว่าด้านในนี่ก็สวยค่ะ สวยทุกชิ้นเลยค่ะ โอ้ยยายเห็น ยายโลออนซอนเนาะค่ะ แต่ว่า ยายมันหุ่นดีโพดเนาะค่ะ ใส่ไปก็คือเอาผ้าพันโตไว้นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะผู้น้อยๆส่ำหุ่นนั่นสิใส่งามเนาะค่ะเนาะ ผ้าไหมร่วมสมัยมากกว่าเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ มักเบิดซุผืนเอาโลดโอ้ งามคัก ฝีมือ กลุ่มแม่บ้านเนาะพี่เนาะ
กลุ่มวัยรุ่นค่ะ
โอ้ นี่กลุ่มวัยรุ่น แม่นอยู่ ลายมันออกมาจั่งซี้พี่ กลุ่มวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ ของพี่สาวมันกลุ่มแม่บ้านเนาะค่ะ ก็สไตล์ ก็สิมีสไตล์เป็นของตัวเองเนาะพี่เนาะ แต่ละกลุ่มเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ สวยงามน่าซื้อน่าจับจองเนาะค่ะ ไหมศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ก็มีแบบดั้งเดิม อันนี้กลุ่มวัยรุ่นเนาะค่ะ ทอโดยกลุ่มวัยรุ่น ยายว่าอยู่ว่าสีสันเพิ่นก็สิแปลกตาออกมาเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ จังหวัดศรีสะเกษเพิ่นส่งมาเนาะค่ะเนาะ มาออกบูธอยู่เมืองทองธานี อิมแพค อิมแพคเมืองทองธานี เอิ้นสลับกันไปสลับกันมาเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ชมความงามของผ้าไหมกันเนาะค่ะเนาะ แต่ละผืนลวดลายอ่อนช้อยดีเนาะค่ะนี่ ค่ะ อ่อนช้อยสวยงามดีเนาะค่ะ เพิ่นก็ใส่หุ่นมาเนาะค่ะ โอ้ย งามเนาะค่ะ ชมแต่ละชิ้นละชิ้นเนาะค่ะ สวยงาม โอ้ เป็นกลุ่มวัยรุ่นเนาะค่ะ อันนี้แผนกกลุ่มวัยรุ่นก็สิออกมาสไตล์นี้เนาะค่ะ สวยงามมากค่ะ โอเค แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายหามุมสวยๆ มาจบก่อนค่ะ เนี่ยจ้ะ ผ้าไหมเมืองศรีสะเกษเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กลุ่มวัยรุ่นเนาะค่ะ กลุ่มวัยรุ่นจัดทอ ทอมือเนาะค่ะ ทอมือ โอ้ สวยงามมากค่ะ